ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้มีแอพพลิเคชัน แอป Shop Genix ที่สามารถเปลี่ยนค่าใช้จ่าย ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิต เราก็ได้เงินคืนแล้วนะ เราไปดูแอปกันนะคะ ว่าแอปเป็นแบบไหน อันนี้คือแอปพลิเคชันแอป Shop Genix นะคะ ทุกค่าใช้จ่ายของเรา เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินคืนได้ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิต เราสามารถจ่ายผ่านช็อปแอป Genix แล้วได้เงินคืนนะคะ หรือท่านไหนที่เป็นคอช้อปปิ้งอยู่แล้ว เราก็สามารถช้อปปิ้งผ่าน Lazada Shopee Adidas Nike Nine Agoda Big C ซี เอ็ด Book Office Mate และอื่นๆอีกมากมายนะคะ และจะมีหลายๆแอปนะคะ ตบเท้าเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ แค่เราเปลี่ยนที่จ่าย ย้ายมาจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน Shop Genix นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจทักครูก้าวโดยกดที่โปรไฟล์ และกดลิงก์ที่หน้าลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ว่าสนใจ และทักครูก้าวกลับมานะคะ